ไอ้เหี้ยนี่เป็นเด็กกวน หนูนาดีละ กูไม่สนมึงไง กูพูดถึงว่าเข้าตัวกูอีกเหรอ อ่ะมัน โอ้ ถ้ากูปีหน้า สภาพกูก็เหนื่อยมาก อืม ไม่อยู่คนเดียวได้ อืม ส่งให้หมด ส่งให้หมดเลยแล้วกัน เพื่อความได้ยิน แค่ 99 โอ้ย เออ นอนประตูก่อน อุ้ย ว้า ว้า ไม่รู้ ไม่เกิดหรอกไม่นะ เออเดินเข้าไปไงอะ อยู่บริเวณแป๊บนึงนะ แต่ละที่คือคนเยอะนะ โอ้ยนึกว่าจะเป็นหนี จะไปหนีที่ไม่ออกว้า ติดนะ เราอยู่ตรงบริเวณที่ตัวเองอยู่ดีกว่า อะไรนะบางที โอ้ มันก็เยอะไปนะบางทีอะเอาตรงๆ ดู เดินรอบ เนื่องจากมันมืดเกินไป แล้วก็ลองมาแล้วหนึ่งดอก หนึ่งดอท ไม่ดิหลายดอทมากกว่า แบบที่หายเลย เกมนี้ก็ กูจะบอกว่ากูอยู่กับซากุระ แล้วซากุระก็เป็นต้นเยอะชิบหายเลย เออ หวังว่าจะไม่มึนนะ เออ อยู่ไหนนะ เออ โรงเตี๊ยมอยู่ไหนวะ เจ็ดไว้ป้าหลง เออ อยู่นี่ไง โรงเตี๊ยม อ้าว น่าจะไม่ใช่ตรงจุดนี้ เดี๋ยว แป๊บนึงเนาะ หลงแล้วอะ อ้าว นั่นไง โอ้ย เจ็บตัวอีกแล้ว โอ้ย ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค โอ้ย ไอเราตัวไม่ขึ้น ค่อยๆ เฮ้ย น่าอยู่แถวๆ นี้แหละ นี่ อยู่แถวๆ นี้แหละอะ ปวดไหล่ก็ปวดว่ะ นั่งเลย จัดตัวเองก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค โอเค อ้าย โอ้ เศร้าจัง มีอาหารด้วยฮะ แต่ฉันไม่ชอบกินเนื้อ อยากได้ผลไม้ ฉันอยากได้ผลไม้ โอ้ย เราจะค่อยใครเข้ามา โอ๊ะ มีหลานนะ โอ้ โอ้ เมื่อกี้อะไร ฮะ ฮะ
มาทำอะไรตรงนี้คนเดียว
มา นั่ง
แล้วไม่ไป ทำอย่างอื่นเหมือนคนอื่นเหรอ
เออ ไม่เอาอะ แล้ว อืม แล้วนายมีอะไรอะ
อืมก็แค่เห็นอยู่คนเดียว
อ๋อ นั่นเหรอ
ใช่
โอเค เป็นเผ่าอะไรอ่ะ
จิ้งจอก
อ๋อ
แล้วเธอล่ะ
เอล
อืม แล้ว ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะ
อืมไม่รู้อ่ะจำไม่ได้
อ๋อ แล้วเราได้ที่พักยังเนี่ย
ฮะ
ได้ที่พักหรือยัง
ยัง
ไม่ไปหาที่พักเหรอ
อืม ค่อยหา
อืม เราเห็นอะไร อืม ถ้าเธอเป็นเอลฟ์เธอก็ต้องรู้จักของพวกนี้สินะ อ่ะ เอ๊ะ
เสิร์ฟเอง
เอง ไปเลือกที่นอนก่อนไหม
เออ ก็ได้ ฉันติด เอ๊ะ เย็นแล้ว อืม เออ มาที่นี่ทำไม
เฮ้ยอะไรนะ
มาที่นี่ทำไม
ก็ไม่รู้ไปนะขอ รอ อืม
แป๊บ เอาค่ะทุกคนขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบายฝันดีนะ